สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องวันนี้ภาวนาบทสดุดีที่เจ็ดสิบเก้าด้วยกันนะครับในหัวข้อคำคร่ำครวญของ ชนทั้งชาตินะครับใน บทภาวนานั้นได้สาธยายได้บรรยายไว้น่าฟังนะครับดังนี้นะครับขอเชิญเราภาวนาพร้อมกัน ข้าแต่พระเจ้า นานาชาติเข้ามารุกรานมรดกของพระองค์ เขาทำให้พระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์เป็นมลทิน ทำให้กรุงเยรูซาเล็มกลายเป็นซากปรักหักพัง เขาทั้งหลายทิ้งศพบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ให้เป็นอาหารของนกในอากาศ ทิ้งร่างกาย ของผู้จงรักภักดีต่อพระองค์ให้เป็นอาหารของสัตว์ เขาทำให้เลือดไหลดังสายน้ำรอบกรุงเยรูซาเล็มไม่มีผู้ใดฝังศพ ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นที่ดูถูกเหยียดหยามของเพื่อนบ้าน กลายเป็นเป้าแห่งการหัวเราะเยาะและเย้ยหยันของผู้คนโดยรอบข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ยังทรงพิโรธอยู่อีกนานเพียงใด เป็นนิจกาลหรือพระเจ้าข้าความขุ่นเคืองของพระองค์ยังจะคงคุกรุ่นดังไฟกระนั้นหรือ ขอพระองค์ทรงหลั่งพระโลหิต ทรงหลั่งพระพิโรธลงเหนือนานาชาติ ที่ไม่ยอมรู้จักพระองค์และเหนือนานา อาณาจักรทั้งหลายที่ไม่เรียกขานพระนามของพระองค์ เพราะชาติเหล่านั้นกลืนกินยาโคบไปแล้ว ทำลายที่พำนักของเขาจนหมดสิ้น ขอพระองค์อย่าทรงรำลึกถึงความผิดของบรรพบุรุษแล้วลงโทษข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดเสด็จมาพบด้วยความเมตตาสงสารโดยเร็วเถิด เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายขัดสนอย่างยิ่ง ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้น โปรดทรงช่วยเถิด เพราะเห็นแก่พระสิริรุ่งโรจน์แห่งพระนามของพระองค์ โปรดทรงช่วยให้รอดพ้น และทรงอภัยบาปของข้าพเจ้าทั้งหลายเดชะพระนามพระองค์เหตุไฉนนานาชาติจึงถามว่าพระเจ้าของพวกเขาอยู่ที่ใด โปรดให้เป็นที่ประจักษ์แก่นานาชาติต่อหน้าข้าพเจ้าทั้งหลาย ว่าพระองค์ทรงแก้แค้นแทนโลหิตของผู้รับใช้พระองค์ ขอให้เสียงคร่ำครวญของผู้ถูกจับเป็นเชลยขึ้นไปถึงพระองค์ โปรดทรงช่วยผู้ถูกตัดสินประหารชีวิตให้รอดพ้น เดชะพระอานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์เพื่อนบ้านของข้าพเจ้า ทั้งหลายกำลังดูหมิ่นพระองค์เพียงใดโปรดทรงตอบสนองเขาให้ถูกสบประมาทเป็นเจ็ดเท่าเถิด ส่วนข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นประชากรของพระองค์ และเป็นฝูงแกะที่ทรงเลี้ยงดู จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดไปจะประกาศสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกยุคทุกสมัย ครับพี่น้องก็เป็นบทภาวนาของชาวอิสราเอลที่ ภาวนาขอพระเป็นเจ้านะ ในหัวข้อบอกคำคร่ำครวญของประชาชาติทั้งหลาย ก็แน่นอนใน เหตุสาเหตุก็เพราะว่า เขา ได้ถูก ข้าศึกถูกศัตรูนั้น มาทำร้ายมาทำให้ต้องพินาศไป เมืองของเขาก็แตกพ่ายแพ้แก่ข้าศึกนั้นนะ ในประวัติศาสตร์ก็บอกว่า กรุงกองทัพบาบิโลนนั้นก็มาทำลายกรุงเยรูซาเล็มในการ แล้วก็จับพวกเขาเป็นเชลยตั้งแต่ปีห้าแปดเจ็ดก่อนคศ แล้วก็บทสดุดีนี้ก็ เป็นคำคร่ำครวญเป็นคำ วอนขอพระเจ้าจากสภาพที่เขาถูก ลงโทษถูก ทำร้ายถูกพบกับความ ยากลำบากในชีวิตของเขานั้นถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยเลยก็แล้วแต่แล้วก็ ต่อมาในสมัยชาวโรมันนั้นก็ทำลายพระวิหารอีกในคศเจ็ดสิบ ก็เหมือนกันก็วิหารก็ถูกทำลายอะไรต่างๆนะครับความผูกพันของชาวอิสราเอลชาวยิวกับพระวิหารเนี่ยมันมันลึกซึ้งเพราะว่าถือว่าพระวิหารนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพระเป็นเจ้าเลยเป็นที่อยู่พระเจ้าก็คือเป็นพระเป็นเจ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เขา มีความผูกพันเพราะฉะนั้นเมื่อเขา ต้อง พลัดพรากจากพระวิหารจากบ้านเกิดเมืองนอนไปเป็นเชลยอะไรต่างๆก็มีความทุกข์ยากและนี่ก็เลย ภาวนาคร่ำครวญและเป็นเพลงสดุดีที่เขาสรรเสริญพระเจ้านะสำหรับพี่น้องเราที่เป็นคริสตชนก็แน่นอนว่าเราก็ หลายครั้งชีวิตเราก็รู้สึกเช่นเดียวกันมีความรู้สึก ว่าพระเป็นเจ้าทรงอยู่ห่างไกลพระองค์ทรงทอดทิ้งพระองค์ทรง ไปไกลจากเราไหมแล้วเราก็มีความยากลำบากแล้วเราก็วอนขอพระพรคร่ำครวญ แล้วก็ ขอพระเมตตาจากพระเจ้า ก็ทำนองเดียวกันพี่น้องในชีวิตแต่ละวันยิ่งสมัยนี้ที่เราอยู่ในสภาพของความ วิตกกังวล มีความกลัวเกี่ยวกับเป็นต้นโรคร้ายโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งไปทั่วเราก็ไม่รู้ใครจะติดโรคบ้างไม่ติดโรคบ้างอะไรกันแล้วแต่ เรารู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ความเป็นจริงก็ รู้สึกชีวิตมันก็ไม่เหมือนกับสามปีสี่ปีที่ผ่านมาปัจจุบันนี้ก็ต้องพบกับความยากลำบาก ความยากลำบากนั้น มันไม่เหมือนกันมันต่างกันสมัยโบราณ ภัยมันมาจากข้าศึกศัตรูจากความพ่ายแพ้จากการถูกกวาดต้อนเป็นเชลยสมัยนี้เราถูกทรมานด้วยความ บกพร่อง ด้วยการรับความทุกข์ยากต่างๆในชีวิตก็ขอเราได้มีความเชื่อความไว้ใจและเราก็พยายามทำชีวิตของเรานั้น ให้อยู่ในพระเมตตาของพระองค์ด้วยการคิดดีด้วยการกระทำสิ่งที่ดีและก็ด้วยการพยายามที่จะมั่นคงในความ รักในความเชื่อในความเลื่อมใสและศรัทธาในพระเป็นเจ้านะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ